สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มี10ล้อเจ้าคุณปู่เทรลเลอร์ ขึ้นแมคโครเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ แต่ว่าแมคโครคันนี้ไม่ใช่นะครับผมแมคโครเราไม่ได้ซื้อแต่เฉพาะรถ10ล้อ พอดีเจ้าของรถเขาจะเข็นรถไปที่ขอนแก่นนั้นวะ จะย้ายรถไปที่ขอนแก่นเลยวะ จะเอาแมคโครไปโรงงานที่ขอนแก่น ก็เลยขาย10ล้อให้ผม <laughs> มาจากอุบล ก็เลยผ่านมาก็เลยทางผ่านก็เลยแวะขึ้นเทรลเลอร์มาด้วยกัน เอา10ล้อลงกลางทาง ครับผม เอามันไป ครับผม คือตอนขึ้นน่าจะเอาแมคโครขึ้นยกขึ้นช่วยกันปะ
เอาแมคโครทำที่ขึ้น
อ๋อนี่ครับเจ้าของรถอันนี้เป็นน้องชายเจ้าของรถนะ คือเราจะใช้โฟล์คลิฟต์ช่วยนะครับ คือขั้นตอนแรกเราจะเอาโฟล์คลิฟต์ ยกท้าย ไอ้สอนเราก็บอกครับบอกขั้นนี้
คันนี้ยกให้ก่อน
เอาขั้นนี้ยกได้อยู่บ่ เราจะใช้โฟล์คลิฟต์ยกท้ายลงวางก่อน มันสิวางได้อยู่บ่รถสูงป่านนี้ไหม
ยกดึงไฟเนาะ ยกดึงไฟ
จะดูนะครับจะเอาลงยังไง เห็นหัวหน้าสอนบอกว่าจะเอาโฟล์คลิฟต์ยกท้ายลงวางข้างล่าง แล้วก็จะใช้โฟล์คลิฟต์2คัน ยกตรงล้อสองข้าง แล้วก็ให้รถเทรลเลอร์วิ่งออกไปนะครับ ลองดูจะยกขึ้นไหม ลอยอยู่นะครับลอยอยู่ ถอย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 ได้ไหม ค่อยๆนะค่อยๆนะ ไอ้สอนเจ้าขึ้นมาขึ้นไปทั้งรถเลย มันอันตราย บอกขึ้นมาขึ้นไปทั้งรถบังคับพวงมาลัย บอกแล้วจะไปอยู่ข้างรถได้กี่น้อย ถอยเลยถอยเลย ดู เพิ่มบังพวงมาลัย ฮะ มันสิพากันลงเบิ่งล้อมันสิตกบ่น่ะ บ่มีคนขึ้นไปบังคับล้อเลยน่ะ ไอ้สอน ยาวเลยยาวเลย มารถมารถ ถอยยาวเลย ถอยเลย ถอยเลย มันหนักอยู่เด้ มันสิบ่ดากเงื้องบ่ ค่อยๆ ค่อยๆ ว่างนะ เอา เพราะว่าถ้ามันหนักดากโฟล์คลิฟต์สิบ่เงื้องบ่ เอา ค่อยๆ ตูด ค่อยๆ ตูดก่อน ล้อวิดดินแล้ว ให้มันเงื้อง มันเงื้องแล้วล่ะ ถอย ถอย ล้อทางนั้นเหลือหลายวะนั่น มาเลย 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 หวาดเสียวครับ หวาดเสียวมาก ถอย ถอย ว้าว ว้าว มาเลย มาเลย ถอย บ่ให้มันเงื้อง มันเงื้องแล้วเด้อ ล้อข้างหน้าสิบ่ตกบ่ข้างหน้า บังคับพวงมาลัยบ่น่ะ เต้ เอามาเลย นั่น ล้อมันวิดแล้ว มันเงื้อง มันเงื้องแล้ว คือลูกน้องไม่กล้าขับโฟล์คลิฟต์นะครับ กลัวโฟล์คลิฟต์หัวทิ่มนะครับเนี่ย หัวหน้าสอนก็เลยมาจัดการเองครับ ทนไม่ไหวครับผม เออ เป็นไง เป็นไงล่ะ เบา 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 ไม่ต้องลอง ไม่ต้องลอง เบา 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 ลอง เอามาลองริมๆ เออ เป็นไง หัวหน้าเราเป็นไง สุดยอดยัง สุดยอดยัง เออ รถโฟล์คลิฟต์คันนี้เรายกได้ 3 ตันนะครับ หัวหน้าต้องได้ขึ้นมาขับเองนะครับผม เพราะว่าลูกน้องไม่กล้าขับ กลัวโฟล์คลิฟต์หัวทิ่มนะครับ เออ ทีนี้เราจะวางลงนะครับ เราจะวางลง เป็นไง เป็นไงล่ะ โอ้ย อันนี้คือความคิดหัวหน้าสอนนะครับ สุดยอด แล้วทีนี้เราจะใช้โฟล์คลิฟต์สองคันนะครับ ไปยกหน้าล้อหน้าสองคัน เอาอะไรลองไว้ โอ้ สุดยอดครับ ลงละ ลงละ เอาโฟล์คลิฟต์เข้าคนละข้าง ส่วนล้อเลย เอาไม้ออก ไม้ออก รถคันนี้เราไม่ได้ไปเองนะครับ คือเจ้าของรถขับมาขายให้ถึงที่ เดี๋ยวเข้าล้อสองข้าง แล้วก็ค่อยเดินหน้าไป ครับผม ตามแผนนะครับ เป็นไปตามแผนนะครับ รถเจ้าคุณปู่คันนี้เอกสารทะเบียนคู่มือมีไหมเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้สอบถามเลยเดี๋ยวจะสอบถามเจ้าของก่อนเพราะว่าตอนซื้อเราไม่ได้สอบถามนะครับว่าเอกสารทะเบียนคู่มือมีหรือเปล่า เป็นช่วงล่างของฟูโซ่นะครับฟูโซ่เพลาเดียวแต่ว่าตัวตามเป็นของ TX แท่นโบกี้เป็นของ TX นะครับ เกียร์กลาง slow มีไหมเนี่ย เป็นเครื่อง Isuzu 6BB 145 แรงม้านะครับแล้วก็เป็นคานหน้าของ TX นะครับ ก่อนที่เราจะซื้อเจ้าของรถก็มีวิดีโอเครื่องมาให้เรานะครับ โอ้สวยงามมากครับสวยงามมากสวยงามมาก คือแยกอะไรนะครับคันนี้ ก็ขึ้นแมคโครคันนี้แหละครับผม วางเลย เป็นไงล่ะ สวยงามมากไหม วางเลยวางเลย โอเคสมบูรณ์แบบครับผมสมบูรณ์แบบ สุดยอดครับเราใช้โฟล์คลิฟต์2คันนะครับ แยกอะไรนะครับเครื่องดีอยู่นะครับผม เครื่องดีเป็นเครื่อง Isuzu 6BB 145 แรงม้าเป็น TX คานหน้า TX นะครับสภาพยาง10 เส้นคือไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่สวยเป็นระบบพวงมาลัย power นะครับ
ไป
ระบบพวงมาลัย power
ดึงถอยเราดันหนีก่อนก็ให้รถเขาเจ้าออกก่อนเล็บ ดึงถอยไปคุณก่อน
เป็นหางเหล็กนะครับ
รถเขาเจ้าออกได้ก่อน
อากาศก็ร้อนครับ
เล็บ อยู่ดัก
แยกอะไรนะครับแยกอะไรคันนี้ ฉากหวาดเสียวครับ ก็สรุปว่าลงเสร็จสับสมบูรณ์แบบนะครับเป็นตามที่คาดหมายนะครับผม หัวหน้าสอนนี่ไม่ธรรมดานะครับชอบงานบู อะไร ดันละหมดหน้าที่หัวหน้าแล้วนะครับ แต่ให้ลูกน้องจัดการเองทีนี้ คือว่าดันนะ ไม่น่าจะเอกสารทะเบียนคู่มือไม่น่าจะมีนะครับไม่น่าจะมี ไม่มีหรอกผมว่า ดันท้ายเข้า ดันเข้าใช้ ดันเข้าตรงนี้ใช่ไหม ไปดันมาดันมา จะไปได้ปะล่ะ ค่าเกียร์วะค่าเกียร์วะ กดเกียร์ว่างนะ มา ไป ไป สมบูรณ์แบบครับผม ก็ขอขอบคุณลูกค้าจาก FC ครับ FC จากอุบลราชธานีนะครับ เอามาส่งถึงหน้าร้านเลย ไม่ได้คุยกันมากมายครับ คุยกันไม่ถึง 10 นาทีนะครับผม แล้วก็ตังค์ไม่ได้โอนมัดจำด้วย ผมก็ไม่ได้ไปดูรถด้วยนะครับผม คุยกันจบก็เข็นมาเลย เอาใจวัดใจกันนะครับผม ลูกค้าก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับ ว่าให้โอนเงินมามัดจำผมถึงกล้าเอารถไปส่ง ผมก็บอกลูกค้าแค่ว่าเอามาส่งได้เลยครับผม ลูกค้าก็จัดให้เลยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม มาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ